ตอนนี้ร้านครูโน๊ตร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรีเปิดทำการแล้วครับ นี่ครับ ไม่เอาคอมออกมา วันนี้จะปั้นในแท็บเล็ตปั้นต่ออีกนิดครับในที่มาจาก บ้านพักคนชราครับ ไม่ไหวเหนื่อยหลังไม่ดีด้วยค่ะ จับหลังตลอดเป็นคนแก่แล้วจับหลังตลอดหลังไม่ดี โอเคครับสนใจงาน 3D ติดต่อมานะครับเพื่อไปหล่อเป็น โลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดนะครับ ผมปั้นในคอมแล้วก็ฉีดออกมาเป็นงานต้นแบบครับถ้าไม่คิดมากก็ปิดทองคำแท้นะอันนี้หล่อเนี่ยปั้นในคอมแล้วฉีดเป็นทองเหลืองออกมาแล้วก็เอาไปหล่อเป็นทองเหลืองนะอันนี้แหวนนะ แหวนพ่อแก่ อันนี้ถ้าเกิดฉีดออกมาก็จะเป็นเนี่ย เป็นต้นแบบ ถ้าไม่คิดมากก็ปิดเป็นทองคำแท้นะครับ โอเคครับงานอันนี้ฉีดเป็นกระเป๋าหนัง อันนี้ฉีดหน้าเหมือนอาจารย์ศิลป์พิรศรี ฉีดหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับทำเป็นจี้ห้อยคอเป็นล็อกเก็ตได้ครับ หน้าเหมือน หรือจะเอารูป ใส่โลหะก็ได้แล้วผมก็รับทำนะครับเป็นรูปวาดผมทุกรูปนะครับแล้วก็ฉีดใส่โลหะ มีลายเซ็นผมหมดนะ เล็กมาก แล้วก็ ตายางทำตายางได้ อันนี้ผมเอารูปแบบ เอารูปมาจากเน็ตแล้วก็ไปปั้นในคอมพิวเตอร์แล้วก็ฉีดออกมาเป็น เส้นยืดหยุ่น อันนี้เป็นเส้นไม้นะ เส้นไม้ เนื้อจะเนียนกว่าผมรู้สึกว่าเส้นไม้เนื้อจะเนียนกว่า เส้นไม้ฉีดเป็นไม้นะเนี่ยเส้นไม้สีน้ำตาลเป็นเส้นไม้นะ สีธรรมดาเป็นใยสังเคราะห์ PLA หรือจะฉีดเป็นหน้าเหมือนเพื่อทำจี้ห้อยคอได้ครับอันนี้ พ่อหลวงร.9โอเคครับผมปั้นในคอมหมดนะครับปั้นทั้งมือปั้นทั้งในคอมนะชอบแบบไหนผมรับทั้งงานโบราณงานสมัยใหม่นะครับ หรือเป็น ฟันเฟืองอย่างผมต้องทำแบบฟันเฟืองมาแล้วทำเครื่องจักร มาสักหน่อยแล้วเผื่อโรงงานต้องการให้ทำต้นแบบฟันเฟืองเพื่อไปหล่อ ไปใช้กับเครื่องจักรก็ติดต่อมาได้ครับหรือจะนวดแผนไทยอะเนี่ยหมอนวดนะป้าผมนวดแผนไทยห้องแอร์นะครับชั่วโมงเท่าไหร่อะวะหนู
250
250อะนวดผ่อนคลายแล้วก็มีกาแฟมีไอติมตู้ไอติมบริษัทเอาไปเปลี่ยนให้อยู่ครับเพราะว่าเสียงดัง ก็เลยไปเปลี่ยนแล้วก็มีน้ำอัดลมมีข้าวมากินข้าวดูวิวที่บ้านนะ ไม่มีคิดว่าทุ่งนาเป็นทะเลแล้วกันนะมีภูเขา สุดลูกหูลูกตานะครับ ใกล้กับภูเขาเลย แล้วก็มานั่งแม้นั่งดูได้มี ตู้หยอดเหรียญน้ำมีตู้เครื่องซักผ้ามีน้ำแพ็คขายส่ง4แพ็ค100แพ็ค25 บาทนะ4แพ็ค100มั้ง โอ้โหแล้วก็ริมสุดมีนวดสปานะครับ แล้วก็มีปุ๋ยนะครับ มีปุ๋ยทำนาไปร้อยเป็นพันไร่ก็เป็นบริษัทปุ๋ยนะครับของพี่ชายนะครับ มีแฟบมีอะไรเนี่ย ของร้านค้า ร้านชำ <laughs> ก็แก๊กมีข้าวสารด้วยนะมีข้าวสารขายด้วย ข้าวสารเนี่ย ร้าน9 เหรียญนะครับเนี่ยครับ ร้านริมทางไม่ได้หรูอะไรนะครับไม่ได้หรูไฮโซอะไรแบบบางคนมาเฮ้ยทำไมอย่างนี้อย่างนี้เป็นร้านบ้านๆนะครับถ้าเกิดอยากกินดีห้างเลย ขึ้นห้างเลยนะครับอันนี้เป็นร้านบ้านๆนะแบบคนแวะมาหิวข้าวอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นร้านข้างทางทั่วไปนะครับผมปั้นพระดูหลังบ้านนะครับเนี่ยครับแกก็มาสั่งงานนะครับรูปวาด โอเคครับเดี๋ยวผมปั้นงานแล้วไปแล้วอยู่ส่วนห่างเก้าเหรียญข้าวหอมครับ ผมมาเฝ้าหน้าร้านให้แม่ <laughs> ให้แม่อาบน้ำ โอเคครับไปแล้วขอให้องค์ สุธิดาองค์พระเทนีในรัชกาลที่10ทรงพระเจริญครับ หลวงปู่ศิลาคุ้มครองทุกคนนะครับเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าหลังผมไม่ดีผมเลยไม่ได้วาดรูปองค์ร.9วันนี้ หรือเย็นๆอาจจะวาดอะโอเคครับวันนี้ผมปั้นทีดีต่อก่อนแล้วกันไปแล้ว เดี๋ยวบอกแม่แล้วพี่หมูบอกว่าช้าไปอะไรเงี้ยต้องเร็วกว่านี้ <laughs> บอกแม่เลย แม่ปลุกเร็วอีกผมก็ต้องเซฟเวลาทำงานดึกอะไรเงี้ยก็ต้องตื่นมา ไปบ้านพักคนชราโอเคครับ โอ้ลุงเขามาส่งน้ำมันแล้วแม่ให้ซื้อน้ำมันมีน้ำมันด้วยน้ำมันขวด แม่ให้ตังค์แล้วใช่ไหมครับ ครับขอบมากครับ ครับ นี่ก็ เนี่ยมีน้ำมันด้วยน้ำมัน โอ้ย มีน้ำมันด้วยนะครับที่ร้านโอเค ผมหยุดแล้วผมจะเขียนที่ดีแล้ว <laughs> มีข้าวที่บ้านนะครับคิดว่าทุ่งนาเป็นทะเลนะครับสุดลูกหูลูกตา